ส่วนข้า คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทสำหรับกระดาน Bitget ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ มีมนะครับ อย่างเปเป้ดอก 10% ระยะเวลาการฝากคือ 30 วัน คิดดอกเบี้ยเป็นรายปี เรามาสู่ข่าวแรกด้วยกันคือนักวิเคราะห์คาดการณ์นะครับ ว่า Dogecoin จะพุ่งแตะ 20 ดอลลาร์ นะครับ อันนี้มาจากกองทุนเรื่องของ DOGE ETF ได้เปิดตัวอย่างต่อเนื่อง นะครับ เขาบอกว่าจะพุ่งสูงแบบพาราโบลาเลยในเดือนตุลาคม เนื่องจากกระแสเงินทุนไหลเข้าจากกองทุนตัวนี้แหละนะครับ ก็ตลาดคริปโตกำลังบูรันจริงๆนะ ผมก็ย้ำประมาณนั้นโดยเฉพาะฝั่งของมีม ตอนนี้ใครมีมีม รีบใส่เลยนะครับ ผมนี่ใส่ไปแล้ว ต่อมานะครับ มา ถึงจักรวาลของโฟกี้บ้างนะครับ ก่อนที่จะเปิดจักรวาลโฟกี้เนี่ย ผมขอ โปรโมทนะครับ กระดานเม็กซี่นะครับ เป็นกระดานที่ เป็นทางผ่านของเหรียญต้นน้ำ นะ ถ้าเกิดใครอยากที่จะกระจายความเสี่ยง สามารถเข้ามาเก็บได้เลยนะ ก็กระดานนี้ติด 10 อันดับแรกของ Coin Market Cap ค่าธรรมเนียมค่าแก๊สฟรีนะครับ ฝั่ง Spot Future เนี่ยอาจจะมีสักนิดหน่อย แต่รับรองนะว่าผมเคยใช้ถูกกว่า Binance ถูกกว่า Bitget ถูกกว่า LBank ถูกกว่าที่อื่นๆแน่นอน นะครับ แล้วก็ คู่เทรดของฝั่งของเหรียญต้นน้ำเนี่ยมีครบเลยนะครับ เมื่อเข้ากระดานคือ ถ้าเป็นกระดานอื่นเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้มีนะครับ เม็กนี่จัดเต็มจริงๆ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ตอนนี้นะครับ โปรเจกต์ของ Valhalla ของโฟกี้เนี่ย กำลังเปิดตัว นะครับ เราก็ให้เงินรางวัลสูงสุดสำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมการแข่งขันคือ 155,000 ดอลลาร์ นะ การแข่งขันรอบคัดเลือกก็จะเริ่มในวันที่ 30 กันยายน และผู้เล่นต้องต่อสู้ เพื่อขึ้นไปอยู่ตารางนะครับ ซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะมีทั้งหมด 64 คนที่เขาเลือก นะ แล้วก็ยังมีโอกาสรับรางวัลด้วย โดยผู้เข้าร่วมประมาณ 500 คนจะมีโอกาสรับโทเค็นโฟกี้ประมาณ 10 ดอลลาร์ นะครับ เกมนี้คือ MMORPG นะครับ บนบล็อกเชน นะครับ สำหรับที่สร้างขึ้นเพื่อคนที่ถือ ตัวของโทเค็นของโฟกี้นะครับ ก็จะได้รับรางวัลตามเงื่อนไข ซึ่งเขาก็มีอันดับนะ ผมขอไล่แค่1ถึง4นะครับ จริงๆมีถึง 64 เลย นะ1ถึง1ก็ 50,000 ดอลลาร์ 2คือ 20,000 ดอลลาร์ นะครับ 3 4 ได้ 10,000 ดอลลาร์นะครับ5ถึง8 4,000 ดอลลาร์9ถึง16 2,000 ดอลลาร์ แล้วก็7 17ถึง32 1,000 ดอลลาร์ 33ถึง64 400 ดอลลาร์ต่อคน นะครับ ก็รวมเงินรางวัลเนี่ย นะ ก็คือประมาณ 155,000 ดอลลาร์นะ ข้อความนี้โพสต์มาจากโฟกี้นะครับโฟกี้เป็นคนเป็นเพจของโฟกี้เลยนะ ใน X นะครับ วันที่ 29 กันยายนปี 2025อ่ะนะครับ ใครสนใจสำหรับหลักสูตรเรียนต้นน้ำนะครับ เรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เรามาถึงเรื่องของ roadmap นะครับของเหรียญ TokenFi นะครับในไตรมาสที่ 4 ปี 2025 นะ ซึ่งเขาจะจัดเรื่องของระเบียบนะครับเหรียญต่างๆที่จะอยู่ใน แพลตฟอร์มของโฟกี้นะครับหรืออยู่ในจักรวาลของโฟกี้นั่นเอง เพราะว่า TokenFi เนี่ยเกิดมาจากโฟกี้นะ เราก็ กำลังขยายโครงสร้างพื้นฐานด้วยเครื่องมือใหม่ๆนะครับสำหรับการสร้างโทเค็น การปฏิบัติตามกฎระเบียบ การจัดจำหน่ายและการใช้งาน นะ ฉะนั้น TokenFi เนี่ยกำลังที่จะมุ่งหน้าในการออกเหรียญ นะครับพวกโทเค็นต่างๆ เช่น Generative AI NFT นะเพื่อจะ หรือสร้างโทเค็นที่อยู่ในโปรเจกต์ของ AVA นะครับ ก็อันนี้เป็นโปรเจกต์เป็นแผนงานของเขาก็ลองติดตามเอาละกันนะ เพราะว่า ผมว่า โปรเจกต์ใหญ่จริงๆนะครับ เราก็โฟกี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ผมค่อนข้างตามเขาอยู่ นะ ก็ ประมาณนี้ นะครับอ่ะมาอีกข่าวด้วยกันนั่นก็คือ Bonk นะเขาบอกว่าอาจจะดีดมากกว่า 100% เลยนะครับ ครั้งที่แล้วตอนเดือนธันวาคม Bonk ไปถึง 6,000 นะครับที่ 04 ตัว อันนั้นแค่ cycle ย่อมย่อมย่อม นะครับ อันนี้เขาบอกว่ามันจะเป็น double bottom ก็คือมาถึงจุดรับละ และ การปรับฐานครั้งนี้นะครับ ก็ จะทำให้ Bonk พุ่งสู่ แนวทะยานเลยนะครับ การดีดตัวที่สูงขึ้น ตอนนี้นะครับตัวของ Aster นะครับ แรงเทรดค่อนข้างลดลงนะครับ เนื่องจากราคาร่วงลง 25% ก็เหลือประมาณ 1.5 นะ เขาบอกจุดสูงสุดตลอดกาลคือ 2.43 ดอลลาร์สหรัฐเมื่อวันที่ 24 กันยายนนะ ก็คิดว่าน่าจะต้องรอกันสักพักหนึ่งนะ เพราะว่ามันวิ่งไปละ นะ แต่ผมว่า ราคาน่าจะไปต่อได้นะ ต่อมานะครับเป็นข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับนั่นก็คือ เรื่องของ Robinhood นะครับ ก็ CEO ของ Robinhood นะครับคือคุณวลาดเทนเนฟเนี่ย ก็ได้คาดการตลาดเงินโดยสร้างขึ้นโดยเฉพาะการซื้อขายสัญญาหลักทรัพย์นะครับมีผลตอบแทนมีผลลัพธ์ของเหตุการณ์ในอนาคต กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วคริปโต นะครับน่าจะมีรอบขายอนุสัญญาเนี่ยประมาณ 4,000 ล้าน นะครับวลาดเทนเนฟก็ บริษัทซื้อขายมากกว่า 2,000 ล้าน ในไตรมาสที่3นะครับเพียงไตรมาสเดียว นะ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการโพสต์จากคุณวลาดเทนเนฟนะครับวันที่29กันยายนปี2025ใน X นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโรบินฮูดก็ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ย ผมก็แนะนำนะครับว่าลองเข้ามาพูดคุยด้วยกันได้นะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับในกลุ่ม Amazing Rich New Moon Coin นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม และผมฝากสำหรับ กลุ่มนะครับนั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็กลุ่มของเหรียญมีมอย่าง Pepe Floki SHIBA นะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือเสื้อช่อง นะ ช่อง Coin New Moon ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ท่านใดสนใจผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ